โรงเรียนดังเพชรบุรีถูกแฉอาหารเช้าเด็กน้อยเกินไปพร้อมปัญหาไส้กรอกห่อพลาสติกและราดหน้าหมูดิบ เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2567 เพจ Facebook ชื่อดังปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านได้เปิดประเด็นเรื่องอาหารเช้าในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง โดยเผยแพร่ภาพและข้อมูลว่าอาหารเช้าของนักเรียนที่จัดให้มีเพียงไส้กรอกแดง 3 ชิ้นกับผัดคะน้า ซึ่งชาวเน็ตหลายคนเห็นว่าเป็นปริมาณอาหารที่ไม่เพียงพอสำหรับเด็กและเกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับงบประมาณที่ใช้ในการจัดทำอาหารนี้ ที่น่าตกใจไปกว่านั้นชาวเน็ตยังตั้งข้อสังเกตว่าไส้กรอกที่ถูกเสิร์ฟให้เด็กนั้นไม่ได้แกะพลาสติกออกก่อนปรุง ซึ่งถือเป็นอันตรายต่อการบริโภคหากเด็กกินเข้าไปโดยไม่รู้ว่าเป็นพลาสติกอาจทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพได้ นอกจากไส้กรอกที่เป็นประเด็นแล้วทางเพจยังเผยว่ามีเมนูราดหน้าที่ใช้หมูดิบเป็นส่วนผสมโดยเมนูนี้ไม่ได้รับการปรุงสุกเพียงพอ ซึ่งหากเด็กกินเข้าไปอาจเสี่ยงต่อโรคหูดับและอันตรายต่อสุขภาพร้ายแรงอีกด้วย ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โดยมีทั้งความเป็นแหล่งความไม่พอใจที่อาหารเช้าเด็กไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตและมีคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐาน